พี่น้องครับวันนี้ผมสิมาบอกเรื่องโรคระบาดโคโรนาไวรัสหรือ Covid-19 คนสิด่าผมว่า หมอกับบ่แมนผู้เชี่ยวชาญกับบ่แมนพยาบาลกับบ่แมนจบสุขภละมากกับขึ้นเพิ่นไปหมดแล้วยังสิมาสอนเขาอยู่ แต่ว่ามันเกิดจากผมอยากฮู้นี่แหละครับ ผมก็เลยไปศึกษาพอไปศึกษาแล้วก็เลยอยากมาบอกให้พี่น้องฟัง อย่าเป่าด่านะครับเว้าเรื่องเครียดวิชาการภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละครับลองฟังเบิ่งนะครับคือมันเกิดจากผมนี่แหละครับอยากฮู้ว่าโคโรนาไวรัสนี่มันต่างกันจากบัตรธรรมดาจังใดเป็นหยังมันคือติดต่อเร็วแท้มันคือขยายตัวเร็วแท้ติดต่อจังใดเฮาสิป้องกันจังใดและระยะการติดต่อนี่ห่างกันส่ำใดเกิดจากความอยากรู้ของผมนี่แหละครับขณะผมถามแม่เฮ็ดธุระอยู่ผมก็สิเว้าเรื่องโคโรนาไวรัสนี่ครับให้พี่น้องฟังครับหลังจากที่ผมไปศึกษามาแล้วครับด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลครับที่นี่ครับไปเห็นข้อมูลของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ครับผมเป็นแพทย์ชำนาญการโรคปอดและทรวงอกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คำถามแรกของผมก็คือโคโรนาไวรัสนี่มันต่างกันกับหวัดธรรมดาบ่ก็เลยไปศึกษาข้อมูลครับไปอ่านไปเบิ่งแน่นั่นแหละครับก็เลยฮู้ว่าไอ้โคโรนาไวรัสนี่ภาษาไวรัสทางการแพทย์ก็เอิ้น zoonotic เว้ย คนสิด่าผมว่าสามารถติดต่อได้ระหว่างคนกับคน และอาการมันก็คล้ายๆกันกับหวัดเลยครับแต่มีบางตัวที่เกิดขึ้นมาใหม่คือโคโรนานี่มันมีหลายสายพันธุ์นะครับแต่ไอตัวเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันสามารถลงไปลึกกว่าทางเดินหายใจปกติได้คือมันลงลึกเข้าไปถึงปอดได้เลยครับเหตุให้เกิดปอดอักเสบอย่างรุนแรงประวัติศาสตร์เคยมีด้วยครับโคโรนาสายพันธุ์อื่นที่เราอาจสิเคยได้ยินครับจังโรคซาร์โรคเมอร์จังซี่ที่มันระบาดแถวตะวันออกกลาง ความสงสัยข้อที่สองผมก็คือเป็นหยังมันขึ้นระบาดเร็วแท้อ่ะแม่มาพอดีเดี๋ยวไปเฮ็ดต่ออยู่บ้านครับไปว่างต่ออยู่บ้านเด้อ เดี๋ยวถามแม่ไปธุระก่อนครับมาฟังครับบัดนี้คำถามที่สองที่ผมสงสัยก็คือเป็นหยังมันขึ้นระบาดขยายตัวเร็วคักแท้ไปอ่านไปศึกษามาแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าแหล่งกำเนิดของมันเป็นสถานที่ซึ่งคนพลุกพล่านหลายคนอยู่ใกล้กันจังประเทศจีนจังสิคนยางพลุกพล่านหลายแห่งอากาศเย็นตามข้อมูลไวรัสโคโรนามันแห่งมักมันแห่งอยู่ได้โดนการแพร่เชื้อในอากาศหนาวคนยางพลุกพล่านใกล้กันมันเลยเฮ็ดให้เชื้อไวรัสขยายตัวได้เร็วแห่งเป็นไวรัสตัวใหม่อีกยาเยอะกับบ่ทันได้พร้อมและอีกอันนึงไวรัสตัวนี้อาการมันก็บ่รุนแรงในระยะแรกคนป่วยก็อาจสิติดเชื้อได้เอ้าแม่มาอีกแล้ว เอาไปต่อครับบัดนี้ ฟับ มาแล้วครับบัดนี้ฮอดเฮือนแล้วบัดที่นี่ต่อเลยเนาะครับเนาะและอีกอันนึงครับไวรัสโคโรนาตัวนี้ครับมันเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะครับเนาะติดเชื้อปั๊บระยะแรกมันบ่รู้สึกอาการครับคนป่วยกับไปไสมาไสได้นั่นแหละครับจังหวะนั่นแหละครับจังหวะที่มันแพร่เชื้อ คำถามที่สามที่ผมสงสัยก็คือติดต่อกันจังไดเวลาติดต่อกันผ่านลมหายใจครับพวกสารคัดหลั่งย่ามเฮาไอย่ามเฮาจามจังซี่ครับน้ำลายมันก็ฟุ้งแล้วเฮาก็ไปเช็ดครับแล้วเฮาก็ไปจับวัตถุต่างๆพวกเงินจังซี่ครับจับแล้วก็ไปลูบหน้าลูบตาเขาเยื่อบุก็มีโอกาสติดคือกันครับ คำถามที่สี่ที่ผมสงสัยก็คือแล้วเฮาสิป้องกันตัวเฮาจังไดหมอบอกว่าการล้างมือสำคัญอีหลีครับเพราะเชื้อมันกระจายอยู่กับสิ่งของต่างๆจับเงินจังสิผู้ใดก็จับแม่นบ่ครับต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือสบู่มันดีซ้ำกันว่าซั่นครับหมอว่าแต่แอลกอฮอล์ที่เหมาะสมก็คือความเข้มข้นต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไหมครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ลางคนก็เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผู้ลางคนถามว่าแอลกอฮอล์เพียวๆได้บ่แม่นบ่หมอบอกว่าได้ว่าซั่นครับแต่ว่ามันสิเกิดอาการระคายเคืองสูงบ่ค่อย work ถ้าใส่ไปโดนๆผิวสิแห้งแล้วว่ามันต้องมีการผสมเดี๋ยวผมสิผสมให้เบิ่งแต่ถ้าเป็นสบู่นี่ก็คือต้องล้างมืออย่างหน่อยยี่สิบวินาทีแล้วก็หาผ้าเช็ดอีกผ้าเช็ดจักสะอาดบ่สู้แอลกอฮอล์เจลบ่ได้ฉีดใส่มือแล้วก็ลูบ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 แล้วก็ทาให้มันแห้งในอากาศพกแอลกอฮอล์ไว้ดีกว่าหลายครับหมอว่าเดี๋ยวผมผสมให้เบิ่งก็ได้ครับผมซื้อมาแล้วแต่ร้านขายยานึงหั่นตอนผมถามแม่เหลืออย่างละขวดพอดีแอลกอฮอล์คุณสมบัติของมันก็คือสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ส่วนกลีเซอรีนนี่ครับคุณสมบัติของมันคือเฮ็ดให้ผิวเฮาชุ่มชื้นขึ้นเหลืออย่างละขวดครับเหลือแต่ขวดน้อยซ้ำมีซ้ำนี่ผมก็สิเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะสูตรผสมนี่ผมได้มาแต่คลิปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีถ้าผมจำบ่ผิดเด้อผมเห็นใน Facebook ผมหาคลิปบ่เห็นแล้วแต่ว่าผมจำได้อยู่อุปกรณ์ก็มีซ้ำนี่แหละครับแล้วก็อันนี้ครับขวดใส่ครับผมซื้อมาตลาดยี่สิบบาทอันนี้ก็แนวขีดครับซื้อมาตลาดยี่สิบบาทเฮ็ดมันทั้งรถเลยนี่ครับผู้ใดมีเอียงก็ได้ครับอยู่บ้านก็เอาอันอยู่บ้านนั่นแหละครับแต่ว่าอย่าเอาไปปนใส่กับแนวกินเด้อครับแยกมาเป็นอันนี้ต่างหากผมเป็นคนมักเฮ็ดเด้แต่ว่ามันมันคือบ่ดุลกันวะอันนี้หมอเพิ่นว่าใส่ได้เลยครับบ่ตายโตครับแต่ตัวอย่างที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก็คือเพิ่นใส่กลีเซอรีนนี่ครับสามสิบมิลลิลิตรขวดนึงมันสิบห้ามิลลิลิตรสามสิบมิลลิลิตรต้องใส่ตรงนี้สองขวดครับส่วนแอลกอฮอล์นะครับหมอเพิ่นใส่สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับขวดใหญ่ครับผมตามตัวอย่างเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งสั้นครับแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันบ่ตายโตครับผมซื้อได้ซ้ำนี่มันมีซ้ำนี่มันเหลือซ้ำนี่ผมก็เลยเอาซ้ำนี่ <laughs> เขาสิด่าผมบ่ว่าหมอก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญก็บ่แม่นจบสุขามาคืนคู่ไปหมดล่ะยังมีหน้ามาสอนเขาอีก ผมเป็นคนมาเก็ตตัวครับมักประดิษฐ์มาเก็ตจังซี่นะครับเท่เลยนี่ครับเท่เลยครับนี่ครับโอ้มันเป็นเหนียวๆครับแล้วก็สั้นครับแล้วก็สั้นสั้นแล้วก็ใส่อันนี้ครับซื้อมาเหมือนซูแนลรถแล้วก็เทใส่นี่ครับสะดวกต่อการใส่ครับนี่ครับได้แล้วครับเฮ็ดเราไว้ทั้งรถเลยครับย่ามสิจับยังกับขีดขีดซะก่อนจังจับโบ้ยคืออนามัยแต่ว่าดิ <laughs> แล้วแล้วครับแอลกอฮอล์ล้างมือครับผมแอลกอฮอล์ตัวนี้ใส่ภายนอกนะครับเด็กน้อยๆเอาไว้ไกลนี่นะครับอย่าหลงกินเด้อแต่มันมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อนี่สามสิบมื้อเด้อครับนี่น้ำซ้ำนี่ขวดซ้ำนี่ครับใส่สามสิบมื้อพอครับเพื่อให้ประสิทธิภาพมันยังอยู่และคำถามข้อที่ห้าที่ผมสงสัยก็คือระยะการติดกันระหว่างคนป่วยกับคนปกตินี่ไกลซ้ำใดหมอบอกว่าคือถ้านั่งรถเมล์นี่ครับคนทั้งหน้ากับคนทั้งหลังเนี่ยข้อมูลตอน เอช วัน เอ็น วัน ระบาดนั่นจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสแพร่เชื้อใส่กันได้ต้องห่างคนป่วยนี่เมื่อวานผมฟังแถลงการณ์วันที่สี่มีนาตอน สิบเอ็ดโมงครับเขาก็ว่าห่างกันอย่างน้อยสองเมตรกับคนป่วยแต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่า ผู้ใดป่วยนี่แล้วเฮาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับมีหน้ากากก็ดีครับหน้ากากซุมื้อนี้ก็หาซื้อยากครับแต่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดใส่เองครับรองอธิบดีกรมอนามัยมื้อวานเพิ่นแถลงการเพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดใส่เองแต่ว่าถ้าเฮ็ดใส่เองก็บ่ยากครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้ครับมีอธิบดีกรมอนามัยครับเพิ่นสอนเฮ็ดเองเลยครับเดี๋ยวผมเอาถิ่มลิงก์ไว้ให้ครับเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดมีคนสอนหลายอีหลีครับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุรากรอธิบดีกรมอนามัยเพิ่นก็มาสอนเฮาเฮ็ดเองเลยครับเพิ่นเป็นผู้สอนเองเลยครับสุดท้ายหมอฉันชาติสิทธิพันธ์เพิ่นฝากมาว่ามันออกกำลังกายเด้อครับเด้อเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงไว้เพราะถ้าเฮามีภูมิคุ้มกันที่ดีก็มีโอกาสเป็นน้อยลงเพราะว่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังมาแชร์พี่น้องฟังส่ำนี้แหละครับผมก็บ่เป็นผู้เชี่ยวชาญดอกแต่ว่าผมมักศึกษาอันใดผมอยากรู้ผมก็มักศึกษาของผมแต่ผู้ใดมักก็กดติดตามสั่นกระดิ่งกดถูกใจผมในเด้อถ้าเป็นไปได้ขอให้พี่น้องทุกคนครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยร่ำรวยเงินทองสมคำปรารถนาสุผู้สุคนนะครับไปกันครับบ๊ายบายครับ ผมเป็นคนมักเฮ็ดตัวครับมักประดิษฐ์มักเฮ็ดจังซี่นะครับ